ตั้งแต่มีรัฐบาลมาผมยังไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนที่มี รัฐมนตรี ที่ไม่มีผลงานเท่ารัฐบาลนี้
อืม คุณหมอเอางั้นเลยเหรอ
จริงแต่ว่าจะพูดว่าเขาโง่ผมไม่รู้ แต่ว่าเห็นใจอย่างหนึ่งว่า นโยบายอะไรที่ออกไปเนี่ย
ครับ
ปฏิบัติไม่ได้เลย
อืม
อันนี้คือเรื่องใหญ่
ครับ
นั่นหมายความว่าคุณหมอกำลังจะเปรียบเทียบว่าถ้าหากเราเปรียบเทียบเศรษฐกิจในบ้านเรากับเพื่อนบ้านเราที่เจอโควิดลักษณะคล้ายๆกันเนี่ย
อ่า
คือเศรษฐกิจเขาไม่ได้แย่เท่าเรานะคะ
คราวนี้ จี ดี พี ที่ตั้งเอาไว้เนี่ย ผมพูดแต่แรกแล้วมันไม่ realistic เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ารัฐบาลบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดย
ครับ
เขาเรียกการสร้าง พื้นฐาน infrastructure
ครับ
คมนาคมมีโครงการอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดล้าน สามสิบหกล้านไอ้สามสิบหกโครงการ
ครับ
ใช้เงิน หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านล้าน
อืม
คราวนี้ขั้นตอนกฎหมายกว่าจะประมูลได้อะไรได้
การประมูลอ่า ครับ
ฟ้องกันไปฟ้องกันมา ไม่รู้จะทำได้แค่ไหน
อืม
และคาดว่าเอกชนนี่จะลงทุนประมาณ สี่แสนถึงหกแสนล้าน
ครับ
Eastern Seaboard ทุกอย่างก็ดีเลย์หมด
อีอีซี
อืมอี
นั้น growth
อีซี
อี อีซี
ที่ตั้งเอาไว้เมื่อผมฟังเมื่อสี่เดือนที่แล้วผมบอกโอ้ย แบงก์ชาติเอ้ยรัฐบาลฝันไปแล้ว ถ้าได้สัก สามจุดห้า ผมก็ดีใจตายแล้ว
หมายถึง จี ดี พี นะคุณหมอหมายถึง
จี ดีพี
จีดี พี นะ
เอาแล้วแล้วที่คุณหมอบอกว่าปีหกห้าเนี่ย
เออ
จะเป็นปีที่เผาจริงเนี่ย ความหมายของเผาจริงคือภาวะเศรษฐกิจที่มันทรุดลง บริษัทต่างๆหดตัวลงคนที่คาราคาซังอยู่ถึงตอนนี้ก็ล้มหายตายจากไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ เอส เอ็ม อี ไม่ต้องพูดถึงแล้วอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ
อืม
ว่า เจอไปสองปีก็แย่แล้วฉะนั้นคนที่จะฟื้นการเข้าหาแหล่งทุนไม่ต้องพูดถึงแล้ว ทำยากมากนะ
อืม แล้ว
บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ถ้าดูให้ดีเนี่ย ตัวพื้นฐานเป็นยังไง
ครับ
มันเป็น speculative ทั้งนั้น ที่ growth จริงๆอ่ะมีถึง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม
อืม
นะฮะว่าแข่งกับเขาได้มีโอกาสเจริญเติบโตหรือแค่ประคองตัว
ครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้น่ากลัว
อืม
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ตั้งแต่มีรัฐบาลมาผมยังไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนที่มี รัฐมนตรี ที่ไม่มีผลงานเท่ารัฐบาลนี้
อืม คุณหมอเอางั้นเลยเหรอ
จริงแต่ว่าจะพูดว่าเขาโง่ผมไม่รู้ แต่ว่าเห็นใจอย่างหนึ่งว่า นโยบายอะไรที่ออกไปเนี่ย
ครับ
ปฏิบัติไม่ได้เลย
อืม
อันนี้คือเรื่องใหญ่
ครับ
นั่นหมายความว่าคุณหมอกำลังจะเปรียบเทียบว่าถ้าหากเราเปรียบเทียบเศรษฐกิจในบ้านเรากับเพื่อนบ้านเราที่เจอโควิดลักษณะคล้ายๆกันเนี่ย
อ่า
คือเศรษฐกิจเขาไม่ได้แย่เท่าเรานะคะ
ก็เราโตปีที่แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะทั่วโลกเขาสี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เหตุผลเป็น
อืม
เรา
เพราะ
อยู่ที่ระเบียบราชการหมดพูดมานานแล้ว
การบริหารจัดการ
มันติดหมดการบริหารจัดการ